คุณศักดาเมื่อสักครู่พูดถึงช่วงรณรงค์หาเสียงเนี่ยเป็นช่วงโน้มน้าวแต่ผมเห็นเนี่ย
ครับ
ถือว่าเป็นครั้งแรก แรกๆเลยนะที่บรรดาสื่อมวลชนเกือบทุกช่องเนี่ยออนไลน์ด้วยเนี่ยระดมจัดเวทีทั้งโชว์วิสัยทัศน์ทั้งดีเบตโอ้โหเยอะมาก ทำไมมันโน้มไม่ไหวฮะ
การที่จะไปดีเบตเนี่ย รู้อยู่แล้วว่าไปแล้วจะต้องไปเจอกับใครบ้าง รู้ตัวตนไง แล้วก็รู้เขา พอลบเนี่ยรู้เรารู้เขาเนี่ยมันจะรู้เลยว่าโอกาสเพลี่ยงพล้ำในขนาดไหนนี่เป็นเหตุปัจจัยภายนอกถ้าเอาคู่ดีเบตเข้ามาแล้วเนี่ย มาปะทะแล้วมาเทียบเคียงแล้วเนี่ยจะเห็น จุดด้อยมากกว่าจุดเด่นจึงหลีกเลี่ยงไม่ให้ไป สังเกตดูได้ว่าคนที่ไม่ไปดีเบต คนที่ไม่จัดเวทีปราศัยเนี่ยไม่สามารถพูดเชิงเนื้อหาสาระได้ที่จะพูดเชิงนโยบายจะพูดการบริหารราชการ พูดในเรื่องของการทำมาหากินสร้างความหวังแบบเป็นรูปธรรมและทำได้จริง เหล่านี้เขาจะไม่พูดเลย บางทีอาจจะพูดเอามันบางทีอยากจะพูดโปกฮาด้วยซ้ำไปบางทีอาจจะพูดได้แค่ถ่ายทอดความรู้สึกเท่านั้นเองฉะนั้น ไม่จำเป็น เหตุที่ไม่จำเป็นเนี่ยสรุปสั้นๆว่าเขามีเหตุปัจจัยที่จะทำให้ชนะการเลือกตั้งอยู่แล้ว เหตุปัจจัยในการเลือกตั้งไม่ต้องหาเสียงหาคะแนนเลย วิธีการหาคะแนนเลยไม่ต้องหาเสียงเดี๋ยวถามคุณเทพไทยมันมีวิธีการ
ตัวสื่อเองอ่ะพี่คือครับก็ปัจจุบันนี้ความเป็นสื่อออนไลน์สื่อโซเชียลมันก็ทำให้ผู้คนเนี่ยเขาได้ถ่ายทอดกันโอ้โหเดี๋ยวนี้ที่ผ่านมาเนี่ยดีเบตกันแบบสนั่นหวั่นไหวเลยทั้งทีวีไม่รู้กี่ช่องทั้งออนไลน์ไม่รู้กี่ช่องต่อกี่ช่อง
ครับ ใช่ ออนไลน์ ครับ
อันนี้ทำให้ประชาชนได้เห็นข้อมูลชัดเจนมากขึ้นอะไรต่างๆได้รู้เท่าทันได้อย่างความคิดได้เปรียบเทียบได้ตัดสินใจอะไรอย่างนี้ด้วยไหม
ใช่ ด้วยคือคนเขาก็คาดการณ์นะเขาก็คาดหวังว่ายุคนี้เนี่ย การ สื่อสารกับชาวบ้านเนี่ยนะ กับ voter เนี่ย มันก็ต้องใช้วิธีการดีเบต คือการปราศัยเนี่ยมันล้าสมัยแล้ว การนี้ที่ยกบอกทำไมสองพรรค ไม่เข้าสู่สนามดีเบตเลย แล้วก็มีคะแนน ก็ต้องเรียนว่าเขาก็กำหนดยุทธศาสตร์ของเขาก็คือเขาเล่นในเกมที่เขาถนัด เขาไม่เล่นในเกมที่เขาไม่ถนัด คือทั้งสองพรรคทั้งสองคน ก็คือคุณอนุทิน กับคุณธรรมนัส คือคุณอนุทินเนี่ยก็มีจุดอ่อนเขาก็รู้จุดอ่อนเขาหนึ่งเขาไม่รอบรู้ เพราะการขึ้นเวทีดีเบตเนี่ยมันต้องครบเครื่องนะคุณต้องรู้หมดเศรษฐกิจสังคมการเมืองสารพัดคุณต้องรู้เพราะเขาไม่ถนัดไงคุณอนุทินไม่ถนัดถ้าไม่ถนัดเนี่ยพอไปด้นกันสดๆบนเวทีเนี่ยเขาอาจจะตกม้าตาย พอตกม้าตายยุคนี้เนี่ยมันพลาดแป๊บเดียวเนี่ยมันอัดคลิปมันตัดคลิปเป็นไวรัลแชร์ไปเนี่ยภายในพริบตาเดียวเนี่ยคุณพังได้
โซเชียลเนี่ยมันย้ำมันซ้ำได้
ใช่มันแรงมาก อิทธิพลมันแรงเขาก็เลยไม่ไป เราก็จะเห็นนะเขาก็พยายามที่จะกันตัวนี้นะก็คือหมายความว่าเมื่อเขาไม่ไปเนี่ยเขาก็หาแคนดิเดตนายก ที่จะไป แทนเขาได้
แต่เขาก็เลือกได้ดีนะเอาคุณสุภจีไปเอาเอกนิติไปอย่างเงี้ยปรากฏว่าโอ้โหไปถึงนี่โชะชะโดดะโดดะสู้ได้เหมือนกัน
ใช่ก็คือว่าพอเขาเอาแคนดิเดตนายกเนี่ยตอนแรกเขาก็จะเอาเอกนิติกับสุภจีแต่ว่าสองคนนี้ปฏิเสธที่จะไม่อยากจะเป็นเพราะรู้อยู่ว่าถ้าเป็นแล้วเนี่ยมันต้องเจออะไรบ้าง ใช่ไหมแล้วเขาก็ไม่มีต้องการที่จะเป็นพันธะผูกพันกับพรรคภูมิใจไทยในฐานะแคนดิเดตนายกเพราะต้องอยู่จนครบวาระไง เขาก็ขอเป็นรองนายกว่าที่รองนายกถ้าได้ร่วมรัฐบาลก็เป็นไม่ร่วมรัฐบาลก็กลับไปทำธุรกิจใช่ไหม พรรคภูมิใจไทยก็เลือกวิธีการนี้ พอสุดท้ายเนี่ยคุณก็เห็นว่าสองคนนี้ไม่มา ก็เอาคุณเสียศักดิ์ไปเป็นแคนดิเดตและคุณเสียศักดิ์ก็ไปตกม้าตายกลางเวที หลังจากนั้นเขาก็ไม่ใช้เขาก็ใช้คุณสุภจีกับคุณเอกนิติในฐานะผู้ช่วยหาเสียงนะ
ผู้ช่วยหาเสียง
ไม่ใช่แคนดิเดตโดยหลักแล้วเนี่ยถ้าผมเป็นคนจัดรายการผมไม่เอานะคือถ้าคุณดีเบตแคนดิเดตคุณต้องเอาแคนดิเดตหมด คุณต้องเอาผู้ช่วยก็ผู้ช่วยหมดให้มันเกรดมันเท่ากันไง
เขาบอกเขาส่งมาในนามของพรรค
ก็นั่นแหละถ้าเอากองพรรคก็คุณก็บอกเวทีนี้ก็ผู้ช่วยมาก็ไปเอาธนาธรมาดิไปเอาปิยบุตรมาไปเอาช่อมาดิใช่ไหมเขาก็ผู้ช่วยเหมือนกันใช่ไหม อันนี้เนี่ยชัดว่าเมื่อเขาสู้ไม่ได้เขาก็หลบที่จะขึ้นเวทีดีเบต ของผู้กองธรรมนัสก็รู้อยู่แล้วนะว่าผู้กองธรรมนัสเนี่ยเขาก็ประเภท เครื่อง เบนซินอะติดเร็วอะ ความร้อนสูงเร็วเพราะเขารู้เนี่ยพอเจอบนเวทีดีเบตถ้าโดนยั่วโดนเขาก็สติแตกได้ซึ่งเป็นจุดอ่อนของเขา เพียงแต่ว่าเขาไม่มีแคนดิเดตตัวสำรองไงที่จะมาชนเขาก็เลยใช้คุณอนุดิษฐ์ไงในฐานะประธานยุทธศาสตร์มาเป็นบางครั้งบางคราวแต่ว่าสุดท้ายเขาก็ไม่ได้มาดีเบตเลย เพราะจุดอ่อนของเขาเขารู้ว่าบนเวทีดีเบตเนี่ยเขาสู้ไม่ได้ เมื่อบนดินสู้ไม่ได้เขาก็ต้องสู้ใต้ดิน
ครับ อ้าวกลับมาสแกนตรงพื้นที่หน่อยเมื่อกี้ถึงกทมแล้วเอาภาคใต้หน่อยภาคใต้เป็นไง
ครับ ภาคใต้ก็ถ้าเราดูผลโพลที่ผ่านมาทุกโพลทุกสำนักนะ กระแสประชาธิปัตย์มาแรง อภิสิทธิ์ fever มาก ผมได้วิเคราะห์มาก่อนหน้านี้แล้วว่าอภิสิทธิ์ fever เนี่ย มันก็อาจจะได้เฉพาะอภิสิทธิ์กับประชาธิปัตย์ เพราะ กระแสอภิสิทธิ์เนี่ยมันไม่ทะลุไปยังเขตไง มันไม่สามารถที่จะพัดพาไปให้ผู้แทนเขตเนี่ยได้โดย อาศัยบารมีของพรรคและของคุณอภิสิทธิ์เหมือนกับปี 50 หรือปี 54 ที่บอกใครลงก็ได้ หรือว่าเสาไฟฟ้าลงก็ได้แต่อันนี้ไม่ใช่ เพราะพฤติกรรมทางการเมืองของคนภาคใต้เนี่ย มันไปไกลแล้ว
เปลี่ยนไปแล้ว
เปลี่ยนไปไปไกลจนกู้ไม่กลับแล้วว่างั้นกู้กลับยากแล้วเพราะฉะนั้นสภาพของภาคใต้การเมืองของภาคใต้วันนี้เนี่ยนะ อภิสิทธิ์กระแสดีได้ที่หนึ่งในเกือบหลายจังหวัดเกือบทุกจังหวัดแต่ว่าทำไมไม่ทะลุเขตไม่ได้ก็เพราะพฤติกรรมการทางการเมืองคนใต้เปลี่ยนไปยากที่จะกู้กลับคืน
ภาคตะวันออกล่ะพี่ศักดา สังเคราะห์ให้ฟังหน่อย
ด้วยความที่ภาคตะวันออกอาจจะแตกต่างอันนี้อาจจะแตกต่างกันแล้วนะภาคตะวันออกเนี่ยผมมองว่ามันมีลักษณะอยู่3เมือง 1เป็นเมืองท่องเที่ยว2เป็นเมืองเศรษฐกิจ3เป็นเมืองอุตสาหกรรม แล้วก็4โดยสภาพนะเป็นคนเมือง ทีนี้ผมมาบอกว่า ด้วยความที่สภาพเมืองเนี่ยชลบุรีระยองจันทร์ตราด ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรีสระแก้วเนี่ยยกเว้นตรงโซนนั้นไปนะแต่เขตที่เป็นเมืองท่องเที่ยวคุณเห็นไหมถ้าจะผ่านไปเมืองท่องเที่ยวติดทะเลเนี่ยต้องผ่านเมืองชล ถัดจากเมืองชลก็ไปเที่ยวระยองจากระยองก็ไปจันทบุรีแม้จันทบุรีบางส่วนจะเป็นเมืองเกษตร แต่ก็เป็นเกษตรเชิงอุตสาหกรรมด้วย และตราดก็ยังเป็นเมืองท่องเที่ยวเป็นด้านหลัก ฉะนั้น เมื่อเป็นเมืองลักษณะนี้เนี่ย พอเป็นเมือง ท่องเที่ยวมันเลยทำให้เป็นเมืองเศรษฐกิจ พอเป็นเมืองเศรษฐกิจย่อมมีการค้าขาย บ้านช่องอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้น สิ่งเหล่านี้ก็เลยทำให้คนเนี่ยอพยพและหลั่งไหลไปก็กลายเป็นคนเมือง และคนเมืองเนี่ยก็ต้องพัฒนาตัวเองการศึกษามันก็จะมา พอการเมืองเข้าไปเนี่ยเขาแยกแยะวิเคราะห์สังเคราะห์ได้ พอเขามีทุนต้นทุนจากสภาพพื้นเมืองเป็นอย่างนี้เนี่ย พอการเมืองมันมาสองรูปแบบหนึ่งการเมืองเชิงกระแสที่เขาวิเคราะห์ได้สอง การเมืองเชิงกระแสสู้ไม่ได้เขายิงกระสุน กระสุนจึงใช้ได้บ้างและไม่ได้บ้าง ยกตัวอย่างอย่างเช่นจังหวัดชลบุรีเนี่ย ได้ผู้แทนเนี่ยครึ่งๆเลยกระสุนกับกระแส มือล้วนๆกับกระสุนล้วนๆเลยเหมือนกัน ได้คนละครึ่ง ในสภาพเมืองนะ ถัดไปที่ระยอง ได้บ้างไม่ได้บ้าง พอไปที่จันทบุรีนี่กระสุนกินเรียบตราดกระสุนกินเรียบ
ครับ
นั้นก็ยังแสดงเลยว่า กระแสยังสามารถต้านกระสุนได้ระดับหนึ่ง
อืม
ผมพูดได้แค่นี้
ภาคกลางล่ะพี่คือภาคกลางนี่รู้สึกบ้านใหญ่ก็ยังสถานะยังดีอยู่นะ
คือใช่ สถานะอย่างดีแล้วก็ผู้แทนเก่าก็จะได้เปรียบ คือโดยพฤติกรรมการเลือกตั้ง ในยุคนี้เนี่ยที่มันใช้กระสุนนำกระแสเนี่ยนะ การเปลี่ยนแปลง ผู้แทน คือโดยปกติเนี่ยถ้ากระแสเมื่อสมัยก่อนเนี่ยนะ พอถ้าหากว่า เลือกตั้งครั้งหนึ่งเนี่ยผู้แทนเก่าเนี่ยก็จะตกประมาณ 35% ถึง 37% เปลี่ยนทุกครั้ง รอบยุคปัจจุบันเนี่ย ที่มีการใช้กระสุนแทนกระแสเนี่ยเราจะเห็นว่า ผู้แทนเก่า จะตกน้อย ถามว่าทำไมตกน้อยเพราะคนผู้แทนเก่าที่ใช้กระสุนในการหาเสียงเนี่ยมีทักษะ เราจะเห็นบางคน3 สมัย3 พรรคเอ๊ะทำไมเข้าวะเพราะอะไรเพราะมันย้ายไปหาพรรคที่มีกระสุนเยอะขึ้นเรื่อยๆและไอ้พรรคที่ชอบดูดเอาสสเก่านี่เข้าไปเนี่ยเขามีหลักประกันไง ว่าไอ้พวกนี้เนี่ยมีทักษะในการยิง มีเป้า มีพื้นที่มีเครือข่ายไง ผมสังเกตดูแล้ว อ้าวอย่างภาคใต้ก็แล้วกันภาคใต้นะ พรรคสีน้ำเงิน ตั้งเป้าไว้31 เขต แล้วผมก็ไปดู31 เขตเนี่ยก็คือว่าเขา ครึ่งหนึ่งเป็นของเขา15 12 12 13 คน แล้วก็ดูดเข้ามาจากผู้แทนเก่าเนี่ยมาครบเป็น31แล้วก็บอกว่า31เนี่ยต้องได้ ถามมาไทยก็มั่นใจว่าต้องได้เพราะพวกนี้มันมีทักษะในการทำพื้นที่ในการสร้างเครือข่ายในการต่อท่อไส้ไก่ที่จะปล่อยน้ำให้สปริงเกอร์มันหมุนน่ะ มันมีครบแล้วไงพอคุณหาแต่น้ำไปใส่ในท่อ ไส้ไก่ที่มันเป็นสปริงเกอร์มันก็ไปทั่วถึงไงเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่ารอบนี้เนี่ยนะสสเก่าของเขา31และเป้าหมาย31เขาได้32
ครับ
เห็นไหม
อีสานเอาอีสานสสที่เยอะที่สุดพรรคเพื่อไทยได้
133 ที่
drop ลงไปเยอะมากเลยภูมิใจไทยก็ได้ขึ้นมาเยอะโดยเฉพาะในเขตพื้นที่ที่ติดกับเขมรก็ด้วย
ครับ ครับครับ
อันนี้อะไรเกิดอะไร
ครับ พื้นที่ภาคอีสานมี20จังหวัด อีสานใต้8จังหวัด
อีสานเหนือ12
อีสานเหนือ12มี6อีสานใต้เนี่ยมี66เขตเลือกตั้งสสได้66คน อีสานเหนือมี67คน อีสานเหนือเนี่ยเป็นพื้นที่โดยภาพรวมของพรรคเพื่อไทย ส่วนอีสานใต้โดยภาพรวมเป็นของภูมิใจไทย ปรากฏว่าภูมิใจไทยเมืองหลวงอยู่ที่ไหนรู้ไหมพี่ไหม หมู
อีสานใต้
อยู่บุรีรัมย์ เมืองหลวงของภูมิใจไทยอยู่ที่บุรีรัมย์ฉะนั้นการแผ่รัศมีจะแผ่จากเมืองหลวงออกไป เขาอยู่อีสานใต้พอดีเขาก็แผ่ขึ้นสุรินทร์เลยศรีสะเกษเมื่อวานนี้ศรีสะเกษได้คุยกับ โฆษกรัฐบาล ก็ผ่านขึ้นมากวาดกันหมดเลย เขาแผ่อาณาจักรไปจากรถลามาชัยวุฒิโพปากรที่ทันสมัยขีปนาวุธเลยล่ะ เขาก็แผ่ จากเดิมที่ได้อยู่ประมาณ 60% ถ้าคิดเป็นสัดส่วนของอีสานใต้นะ66เนี่ย พรรคภูมิใจไทยได้จากตัวเลขเดิมอยู่ประมาณ 44-45 จาก 66 นะ ตอนนี้เขาทะลุไปเกือบ50 ต้นๆทีนี้เขาก็ไปตีล่นเข้าไปอีกที่อีสานเหนือ
ครับ
อีสานเหนือเนี่ยเป็นพื้นที่เป้าหมายหลักของบ้านใหญ่ แต่เป็นบ้านใหญ่ของพรรคเพื่อไทยแต่ปรากฏว่าทางภูมิใจไทยเนี่ยเขามาใหม่เลยเนี่ย ไม่ต้องเราจะเข้าตีเมืองจันทร์แล้วถ้าไม่ทุบหม้อข้าว การฮึกเหิมไม่มี โอ้โหถึงไปถล่มเลย
อือฮึ
จากการถล่มในครั้งนี้จึงทำให้133เขต ภูมิใจไทยมา
เอาภาคเหนือสั้นๆหน่อยภาคเหนือเอาภาคเหนือเกิดอะไรขึ้น
เอาไม่ผมจะเสริมภาคอีสานใต้
อ่า
อีสานใต้เนี่ยผมจะตั้งข้อสังเกตก็คือว่า เรื่องความมั่นคงเรื่องปัญหาชายแดนเนี่ยมันทำให้ พรรคสีน้ำเงินเนี่ยกินพื้นที่ได้เบ็ดเสร็จ
อืม
เราก็จะเห็นว่าสสจากพรรคเพื่อไทยนะครับในช่วงที่เกิดปัญหาชายแดนเนี่ยย้ายเข้ามา สีน้ำเงินเกือบทั้งหมดเพราะอะไรเพราะเขารับสภาพหรือว่าเช็คกระแสในพื้นที่ก็รู้อยู่
รู้
ใช่ไหมประกอบกับเขามีกระสุนอัดเข้าไปด้วยเนี่ยเมื่อมีกระแสแรงเนี่ยกระสุนเนี่ยนะแค่เปรยๆปลายๆไปเนี่ยมันก็เข้าเป้า เราก็จะเห็นนอกจากสีน้ำเงินแล้วเนี่ย หลายคนก็แปลกใจว่าทำไมอุบลราชธานีไทยรวมพลัง พรรคกังฟู กินพื้นที่ไปได้เยอะ ก็ต้องยอมรับอีกนะตอนที่มีสถานการณ์สู้รบกังฟูมีบทบาทมากนะ
มาก
ในสถานการณ์ชายแดนนะ
ภาคเหนือสั้นๆหน่อยภาคเหนือโอ้โหเชียงใหม่
ภาคเหนือ
ศูนย์พัน
ปรากฏว่า เพื่อไทยสูญพันธุ์
ศูนย์พัน
แล้วพรรคกล้าธรรมเกิดได้เยอะเลยภาคเหนือ
ก็อันนี้ชัดไงภาคเหนือเนี่ยคือพื้นที่ของผู้กองธรรมนัส แล้วผู้กองธรรมนัสเนี่ยกับภูมิใจไทยเขาก็แพ็กทีมกันอยู่แล้ว นะครับเขาทำพื้นที่เขาแยกกันอยู่แล้ว เราก็จะเห็นเนี่ย
อืม
พื้นที่ภาคเหนือต้องยอมรับว่าเป็นพื้นที่เขตอิทธิพลของผู้กองธรรมนัสผู้กองธรรมนัสกว้างขวางมีเครือข่ายเยอะ แล้วเราก็จะเห็นว่าเวลาตอนรายงานผลเนี่ยนะพอเขียวขึ้นเนี่ยปั๊บน้ำเงินจะหายเลย แสดงว่าอะไรแสดงว่าหลีกทางกันไงแบ่งกันทำไงเจาะกันไงเพราะสุดท้ายก็เจาะแดงได้ไงแดงก็เลยร่วงเลยทำให้เขียวเนี่ยมาเต็มภาคเหนือตอนบนเลย
ครับอ้าว หลังจากเราสแกนปรากฏการณ์แล้ว เดี๋ยวอีก
เราต้องตั้งรัฐบาล
ไปตั้งรัฐบาลเดี๋ยวให้สองท่านฟันธงเลยฟันธงนะวันนี้เอาธงมาใช่ไหมครับ
ตรง
เอาธงมาใช่ไหมครับพี่ศักดานะฮะสักครู่ฮะ